เก็บของห้องเก่าเพื่อย้ายไปบ้านใหม่กันค่ะทุกคน
You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door, the girl next door.
คืออย่างนี้หลังจากที่ได้ดูซีรีส์ home tour กันไปใช่ไหมคะ เราได้ทำการ renovate บ้านแล้ว แล้วก็เราได้ทำการแกะกล่องต่างๆ นู่นนี่ไปแล้ว ตอนนี้บ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ กับการตกแต่งของนะคะ วันนี้เราก็เลยจะต้องมาเก็บของจากห้องเดิมย้ายไปบ้านนู้นกัน ทีนี้ก่อนจะเก็บของเนี่ย ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าจริงๆแล้วสภาพห้องพัดเนี่ยมันเป็นยังไง ทำไมพัดถึงจะต้องย้ายไปอยู่ที่นู่นนะคะไปทุกคนไปดูกัน เดี๋ยวจะให้ดูความจริงว่าจริงๆแล้วว่ามันแคบมากนะทุกคน พัดถึงจะต้องย้ายไปค่ะ โอเค อ่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือประตูเข้าห้องเนาะ พอเราเดินเข้าห้องมาเนี่ย เราก็จะเจอสิ่งนี้ค่ะ นี่คือที่ที่พัดใช้นั่งดูทีวีนะคะทุกคน คือจุดนี้เลย พัดก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนะมันจะเป็นโซฟาตัวใหญ่ แต่พอพัดอยู่คนเดียวอ่ะ ก็เลยใช้อันนี้แล้วก็นั่งดูทีวีข้างหน้าฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือโต๊ะทำงานทุกคนจะเห็นว่ามันไม่เหลือพื้นที่ให้ทำงานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพริกทอดนะคะ เทียนต่างๆที่แต่ละแบรนด์ส่งมา แล้วก็น้ำหงน้ำหอมต่างๆก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งเอาจริงๆตรงเนี้ยมันแทบไม่เหลือที่แล้วให้พัดวางของนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้เข้าประตูมาใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นโต๊ะทำงานใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เป็นทีวีค่ะ คือมันมีเท่านี้เลย ทีวีนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือตู้ที่เอาไว้เก็บเทียน ทั้งของพัดเองแล้วก็ทั้งที่แบรนด์ส่งมานะคะ อันนี้คือความจริงสุดๆเลยนะทุกคน ส่วนนี้ค่ะ อันนี้คือเก็บไว้บ้างแล้วนะคะ อันนี้คือกล่องที่เป็นของที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ ซึ่งมีทั้งแกะใช้แล้วยังไม่ได้แกะใช้ มีทั้งอยู่ในตู้แล้วก็อยู่ตรงนี้เยอะมาก ทีนี้เดินตรงเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นห้องนอนเลยค่ะทุกคน พอเป็นห้องนอนเนี่ย อ่ะ ให้ดูทุกคน สภาพเห็นปะ อันนู้นคือโต๊ะทำงานใช่ไหมคะ ข้างล่างโต๊ะทำงานอ่ะเดี๋ยวนะ เนี่ยทุกคน ข้างล่างโต๊ะทำงานอ่ะก็เป็นพวกกล่องกาแฟ กล่องขวดกาแฟของร้านพัดอะไรเงี้ย ก็ต้องมาสต็อกไว้ที่นี่ ยังไม่หมด อันนี้คือชั้นปลายเตียงนะคะทุกคน ก็จะเป็นชั้นเก็บเทียนเก็บของอยู่ตรงนี้ เตียงก็มีอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งทำไมคะ ดูค่ะทุกคน เตียงเนี่ยมันก็กลายเป็นที่ วางกระเป๋าผ้า วางหมวกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ แม้กระทั่งตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ไม่พอ จริงๆเนี่ยตู้มันอยู่ในนี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าพัดต้องทำราวเพิ่ม เนี่ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูนะ นี่คือราวผ้าที่อันเนี้ยจะใส่บ่อย เพราะว่า หลายคนถามเนาะ พัดมีเสื้อดำเยอะจัง เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวที่เป็นเสื้อดำ ไม่ว่าจะเป็นมีลายหรือไม่มีลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือบางส่วนนะคะ เพราะว่าบางส่วนก็คือใส่แล้ว บางส่วนอยู่ที่ร้านซักรีดนะคะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกกางเกงต่างๆ ก็แขวนไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือกระเป๋าต่างๆ ข้างบนถามว่าเก็บไว้ทำไม งงมากก็คือพวกกล่องนะคะ ทั้งกล่องน้ำหอม กล่องแว่นตา กล่องเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมอยู่ตรงนี้ ข้างๆก็เป็นแก๊งกล่องอีกเหมือนกัน เป็นพวกแบบชอบเก็บอะไม่ชอบทิ้ง อ่ะทุกคนเดินมานะคะ เดินมาที่นี่ ทุกคน อันนี้คือฝั่งที่เป็นออกไประเบียงนะคะ ก็จะเจอตู้เย็นใช่ไหมตรงนี้ พอเป็นตู้เย็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกล่องรองเท้าและ แล้วก็จะเป็นสกินแคร์ตรงนี้นะคะ ในตู้ก็จะเป็นสต็อกอีก จากเดิมเนี่ยตรงนี้นะคะเขาเป็นกระจก ตอนนี้ถอดไปไว้บ้านนู้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันมีช่างมา เราก็เลยต้องถอดไปให้เขาเจาะให้ ซึ่งสกินแคร์ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บไป ในนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันมีสต็อกอีกนะคะ ยังไม่พอนี่ค่ะ ความจริงที่ทุกคน จะได้เห็นคือชั้นวางของต่างๆ และอุปกรณ์ทำกาแฟต่างๆของพัดนะคะ มันรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย คือมันเยอะมากแล้วพัดเก็บไม่หมดแล้วจริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยอาจจะให้ดูได้บางส่วนนะทุกคน อ่ะนี่อย่างเช่น อันนี้ก็คือเป็นสต็อกนะคะของ เอ ซอ มีลำโพง มีชั้นวางนะคะ คือเนื่องจากว่ามันไม่มีที่วางของแล้วเราก็เลยมาต้องมาจัดตรงนี้เพิ่มนะคะ ผ้าเช็ดหน้าต่างๆ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้ากระจกนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ล้างหน้าต่างๆ ล้างหน้าแปรงฟัน อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ห้องพัดตอนนี้มันเต็มทุกพื้นที่ทุกอนูแล้วจริงๆ พัดไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่านี้แล้วทุกคน แล้วอีกอย่างโปรเจกต์ที่พัดกำลังจะทำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทำให้ห้องนี้มันไม่พออยู่แล้ว เลยทำให้พัดจะต้องย้ายไปบ้านนู้น ทีนี้เดี๋ยววันนี้มาเริ่มเก็บของกันทีละจุดค่ะ มาดูว่าพัดจะเก็บอะไรทิ้งอะไรบ้าง ป่ะช่วยกันทุกคน อ่าหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ รัวๆเล่าเรื่องห้องให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวขอเริ่มจากชั้นนี้ก่อนเลย เพราะว่าชั้นนี้จะต้องเอาไปใช้ที่นู่นด้วย แล้วก็แน่นอนเทียนเราต้องขนไปทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ของแบรนด์ต่างๆที่ส่งมาก่อนนะคะ คือมันเยอะจริงๆทุกคน ไปที่นู่นพัดก็ต้องมีห้องสต็อกมีอะไรเพิ่มนะคะ อันนี้เทียนแน่นอนต้องเก็บกลับไปให้หมดนะคะ ฝุ่นนิดหน่อย ซึ่งเนี่ยเทียนอยู่ตรงนี้ก็เริ่มมีเหงื่อ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะทุกคน แต่เดี๋ยวจะต้องพอไปที่นู่นมันมีห้องเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ผัดว่าน่าจะต้องได้จัดกันแล้วแหละ บางอัน <laughs> ฝุ่น อืม นี่ ก็เก็บใส่กล่องนะคะ บางอันมีกล่องมา บางอันก็ไม่มีกล่อง คือจะบอกว่าเหนื่อยสุดคือการเก็บของนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆทำบ้านช่วงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ช้อปปิ้งของจากออนไลน์เนี่ยล้วนๆเลย มีไปดูของจริงบ้างบางเจ้านะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ช็อปออนไลน์เป็นหลัก เพราะว่าตอนที่เราทำบ้านเนี่ย เอ่อ ห้างต่างๆก็ยังไม่เปิดด้วยนะคะ อืม เก็บลงไป กล่องเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะใส่พอหรือเปล่า นี่ก็เลอะเทอะหมดแล้วนะคะ เทียนของหลุยส์วิตตองทุกคน ชึบเห็นปะโฟกัสปะ อ่า นี่เลอะเทอะไปหมดละ เพราะว่าหยิบเข้าหยิบออกบ่อยมากนะคะ ข้างบนเนี่ยยังไม่รู้จะเอาไปยังไงเลยอ่ะ อืม อันนี้ยังมีกล่องอยู่ กล่องที่หนึ่งนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยสำหรับอันนี้เทียนล้วนๆเลยเอาละค่ะจุดต่อไปที่เราจะเก็บก็คือตรงโต๊ะทำงานนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาที่เป็นกล่องๆเนี่ยลงไปก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันก็มีทั้งเป็นกล่องแล้วก็เป็นแบบที่เราแกะออกมาแล้วนะคะอันนี้คือกล่องที่สองค่ะทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> คือการย้ายบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน นี่ขนาดแบบบางอย่างเราเอาไปแล้วบ้างด้วยนะ <laughs> หรือจริงๆเราควรจ้างบริษัท เพราะมันเยอะมากเลยอ่ะแค่เห็นก็ช็อกแล้วค่ะคุณผู้ชมเฉพาะเทียนนี่ก็นั่งร้องไห้กันแล้วนะคะใส่ไปหมดก็ไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าชีก็จะหนักเกินเดี๋ยวตูดชีทะลุนะคะนี่คือแก๊งหนังสือต่างๆก็ต้องเอาไปด้วย เทียนกล่องที่สองเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สภาพก็คือยังไม่หมดเลยอ่ะมันดูจะไม่มีอะไรลดลงไปเลยค่ะ อ่ะโอเค ตอนนี้กล่องพร้อมมาที่ชั้นของสกินแคร์นะคะในตู้ก็คือมีสต็อกต่างๆเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการคัดเลือกว่าอะไรเข้ารอบอะไรไม่เข้ารอบนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าจาก Drunk Elephant นะคะน่าจะมีอะไรบางอย่างใส่เข้าไปได้อันนี้คือขวดหมดนะคะนี่ยังไม่หมด นี่ยังไม่หมดโอเคใส่เข้าไปก่อน อันนี้ยังไม่หมด อันนี้ของใหม่นะคะจาก The Body Shop ยังไม่ได้ใช้ อันนี้น้ำหอมตัวเทสนะคะจาก Deep Peak อันนี้ที่ชาร์จ Foreo มีโกนหนวดเอาไว้ก่อนเอ่อ <laughs> นี่ผงล้างหน้าจาก Fresh นะคะเหลือแค่สองซองไม่ต้องเอากล่องไป อันนี้เป็นทิชชู่แอลกอฮอล์นะคะเอาไปด้วย Mouth Spray อันนี้เป็นแปรงขัดซอกฟันเวลาดัดฟันนะคะยาสีฟันมาวิส อ่ะกระเป๋านี้เต็มเดี๋ยวค่อยไปจัดที่นู่น อันนี้แชมพู Common Ground นะคะขวดใหม่ อืมอันนี้เป็น Travel Kit นะคะเวลาเดินทาง เอสอ อันนี้สิของแท้ทุกคน น้องเป็นความแบบ sampling นะคะ ต่างๆมากมาย จากปันปุริจาก Fresh นะคะ มาสหน้าต่างๆ นี่คือแก๊ง sampling นะคะ บางอันก็ไซส์จริง ลิปสติก ลิปมันนะคะ Chanel Dior Oh my god เยอะมาก ลิปมันนะคะ มาสหน้า night cream ต่างๆ โอ้ตายแล้ว มาสหน้าจาก Fresh นะคะ เวลาไป Fresh ก็จะได้ของเยอะมาก อ่ะ อันนี้ก็เอาไปนะคะ เอาไปทั้งอันนี่แหละ เพราะว่าตู้นี้เราจะเอาไปด้วยนะคะ อันไหนเบาๆก็เอาทิ้งไว้ในนี้ก่อนได้ กระเป๋าจาก Aesop สองใบนี่น่ารักมาก เป็นกระเป๋าแบบรีไซเคิลด้วย <laughs> อ่า อันนี้คือ ถุงผ้าจาก Aesop นะคะ เวลาไปช้อปปิ้งเขาก็จะให้ถุงผ้าเยอะมาก ส่วนชั้นล่างเนี่ย น่าจะมีหลายอันที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ เป็นพวก ของที่ได้มาจากโรงแรม เอาเก็บไว้เพราะว่าเผื่อเพื่อนไปบ้านก็จะได้ใช้พวกนี้ได้ นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น <laughs> ของที่เก็บมาจากโรงแรมเหมือนกัน ใส่ไว้ก่อน อันนี้ถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆก็จะพกแบบนี้เลย ไม่ได้เอาเอซง Aesop อะไรไป เพราะว่าบางทีไปออกต่างจังหวัดกับแม็กเงี้ยมันแบบเดินทางฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยเราต้องการใช้แบบปริมาณเยอะๆนะคะ ก็พกแบบนี้ อืมโหอันนี้เป็นกระเป๋าไซส์เดินทางตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะ ดำเขลอะมาก ยังมีของอยู่ปะโอ้ อันนี้คือ <laughs> ของจากโรงแรมตอนไปอิตาลี ยังอยู่เลยอ่ะ มันขวดสวยนะทุกคนอ๋อแล้วก็มี ความแปรงสีฟันต่างๆ มันต้องเก็บไปนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เอากระเป๋าไปแล้ว กระเป๋านี้เดี๋ยวเอาไปให้แกงๆแม่บ้านนะคะ ใช้ โอ้นี่ก็กระเป๋าเก่ามาก ดี เค เอ็น วาย <laughs> ใช้จนหนังลอกหมดแล้วอะที่เหลือก็จะเป็นพวกถุงเครื่องสำอางนะคะ Dior Chanel La Mer นะคะ นี่ อืม อุ้ยมีอันนี้ด้วย ซองอั่งเปาจาก Aesop ให้มา โหอะไรเนี่ย อันนี้เมล็ด parsley seed ของ Aesop ให้มาปลูก อ่าเดี๋ยวลองอันนี้เอาไปลองปลูกที่บ้านหนูนะ <laughs> คุณขา นี่ฉันทำอะไรอยู่คะเนี่ย สรุปก็เหมือนไม่ได้มีอะไรทิ้งเลยนะคะ เก็บไปหมดทุกอย่างทุกสิ่งอัน และนี่ก็คือกล่องสกินแคร์นะคะ มีขนไปแล้วบ้างบางส่วนนะคะ มันเยอะมากเลยทุกคน ส่วนอันนี้ กล่องนี้คือกล่องที่เป็นของหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะ เก็บไว้ถ่ายให้ทุกคนดูว่า empty นะคะ empty วิดีโอของพัดอะไรที่หมดแล้ว แล้วควรซื้อต่อ ควรใช้ต่อหรือว่าไม่ควรไปต่อ กล่องข้างล่างก็คือแก๊งวิตามินนะคะ เฉพาะ ของส่วนตัวนี้สี่กล่องเล็กแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวไปเก็บกันต่อค่ะ เนื่องจากมัวแต่เก็บของนะคะ ทำความสะอาดบ้านนี้แล้วก็บ้านนู้นด้วย หนวดก็เลยยังไม่ได้โกนเลยนะคะตอนนี้ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเหลือเก็บพวกกระเป๋านะคะเสื้อผ้าแล้วก็แก๊งอุปกรณ์ทำกาแฟนะคะวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายและที่ได้เก็บของออกจากห้องนี้แต่ว่าหมายถึงว่าวันสุดท้ายที่จะเก็บไปแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาทยอยเก็บบางอย่างที่ยังหลงเหลืออยู่ที่นี่ต่อนะคะไปเก็บของกันเอาล่ะค่ะทุกคน ถึงฝั่งเสื้อผ้าละ เสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวคงเอาติดไม้แขวนไปเลยแล้วก็ยัดลังไปเลยพอไปถึงนู้นก็ พร้อมแขวนอยู่แล้วนี่คือเสื้อดำที่มีทั้งหมดนะคะยังไม่หมดนะยังอยู่ในตะกร้าที่ต้องเอาไปซักอยู่ที่ร้านซักรีดอีกเอ๊ะเดี๋ยวเอากางเกงลงก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือกางเกง ไป ลงกล่องลูก เอาจริงๆพอทำไปทำมาตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าแบบเออก็ไม่ต้องจ้างก็ได้ก็ทำเองก็ได้อยู่ สีสีเดี๋ยวเอาไว้ไปอีกทีหนึ่ง อุ้ยกล่องจะปริเปล่า โอเค อืชอ่ะทุกคน ก็เอาเป็นว่า อี พี ของการเก็บห้องเก่าก็จะประมาณนี้ค่ะไม่ได้ให้ดูยาวมากเนาะเพราะว่า คือมันไม่สามารถแบบพาเก็บไปด้วยกันถ่ายไปด้วยกันได้ไม่งั้นมันจะช้ามากอะค่ะพาก็เลยต้อง เก็บแล้วก็อ่าถ่ายถ่ายเสร็จบางส่วนแล้วก็ไปเก็บต่ออะไรเงี้ยนะคะไม่งั้นคือเก็บไม่เสร็จนี่ขณะที่พัดถ่ายอยู่เนี่ยทุกคนตั้งแต่คลิปเปิดจนถึงคลิปเนี้ยนี่คือสามวันนะคะของการเก็บห้องย้ายของไปที่นู่น แล้วก็จะบอกว่าสำหรับห้องนี้นะคะเดี๋ยวพัดจะปล่อยเช่านะทุกคนคือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างยังอยู่นะคะทีวีตู้เย็นแอร์สองตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้พัดจะโพสต์ใน story เนาะหลังจากเคลียร์ของออกหมดแล้ว renovate ห้องใหม่หมดแล้วจะปล่อยเช่านะคะอยู่ที่ลุมพินีเมกะบางนาเดี๋ยวไว้พัดปล่อยใน story เนาะแล้วก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะราคายุคโควิดแน่นอนเออ อ่ะขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามชมคลิปเก็บของที่ห้องเก่าย้ายเข้าบ้านใหม่คลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็เร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดู home tour บ้านหลังนู้นแบบเต็มๆแล้วฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ